สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวราศีพฤษภจะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ชาวพฤษภเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นช่วง สอง อาทิตย์แรกนะคะ หรือครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภานะคะ เรามาดูกันซิว่า ใกล้จะครึ่งปีแล้วนะคะ มีอะไรดีๆจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ให้อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวพฤษภเป็นพิเศษนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจากไพ่ให้ชาวพฤษภสิบใบค่ะ ว้าว ไพ่ใบแรกก็ว้าวเลย ชาวพฤษภดีมากเลยนะคะ อู้ มีแต่ไพ่ใหญ่ ดีดีดี ชาวพฤษภนะคะ สองอาทิตย์นี้ของพฤษภเนาะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ มีโอกาสที่จะ ได้ เอ่อโปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ คนอาจจะเป็นการเดินทางด้วยตัวคุณเอง หรืออาจจะเดินทางจากคนรอบตัวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องญาติเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ รอบๆตัวคุณเนาะ แล้วก็ เอ่อ มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพามาซึ่งเงินทองเนี่ย คุณมีโอกาสนะ แต่ว่างานอันนี้อาจจะต้องใช้การเดินทางเป็นหลักนะคะ เช่น งานเกี่ยวกับด้านงานขายก็ได้นะ สมมติเป็นงานขายคุณก็จะต้องเดินทางไปพบลูกค้า ไปเจอไปเจอเขานะคะ ต้องออกเดินทางด้วยตัวเอง ไม่สามารถใช้โทรศัพท์ หรือใช้ไลน์ ใช้ซูมอะไรพวกนี้ไม่ได้นะคะ ต้องมีการเดินทางออกไปพบไปเจอด้วยตัวคุณเอง อันนี้จะเหมาะกว่านะคะ และถ้าเป็นงานลักษณะนี้จะได้เงินเยอะด้วยนะคะ ลักษณะงานของคุณแบบนี้ถือว่าดีนะ ถ้าใครทำงานตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าดีนะคะ เป็นงานที่นำพามาซึ่งชื่อเสียงเงินทองนะ บางคนนะคะมีมี ความคิดที่อยากจะไปทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศได้นะคะหรืออาจจะเป็นบริษัทข้ามชาติก็ได้นะคะหรือเป็นบริษัทที่อยู่ในบ้านเราแต่จะต้องติดต่อกับลูกค้าที่ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะมีหลายๆคนที่คิดจะไปทำงานลักษณะนี้นะแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะคะคือถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาคุณจะได้เงินเยอะขึ้นนะคะสำหรับชาวพฤษภเนาะถือว่าดีนะคะในเรื่องของงานเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลนะแต่เป็นจังหวะที่คุณต้องลุยต้องพร้อมลุยต้องฝ่าฟันแล้วก็มุ่งไปข้างหน้าคือพยายามทำทุกอย่างออกไปอะค่ะคือเป็นเป็น ต้องลงมือทำเออลักษณะเป็นว่าต้องลงมือทำต้องลุยออกไปต้องทำออกไปนะคะถามว่าบริวาร บริวารในช่วง สองอาทิตย์นี้นะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เอ่อ ไม่เสียหายเท่าไหร่นะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเขาเป็นเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ คุณอาจจะต้อง ดูแลใส่ใจบริวารนิดนึงนะคะช่วงนี้เขาอาจจะมีความเหมือนกับ เอ่อ ติดใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรติดนะอารมณ์ติดนะคือแบบอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะที่มีความ เอ่อศิลปินนิดๆมีความเอ่อ จะว่าเกเรก็ไม่เชิงอะเพียงแต่เหมือนกับอาร์ตอะค่ะคือ สั่งงานไปเนี่ยถ้ายังไม่มีอารมณ์ก็ยังไม่ทำอะถ้ามีอารมณ์ปุ๊บก็ทำเลยอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะนั้นจะเป็นความแบบ เอ่อ จะว่าเกเรมันก็ไม่ถึงกับเกเรแต่มันจะเป็นเหมือนดื้อเงียบเออเป็นลักษณะแบบดื้อเงียบอะค่ะคือถ้าไม่ทำก็ไม่บอกตรงๆอย่างเงี้ยก็คือจะนิ่งๆไม่พูดอะไรแต่ว่าไม่ทำ อย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะนั้นบุตรก็เหมือนกันนะคะบุตรก็จะเป็นลักษณะดื้อเงียบอาจจะมีช่วงเอ่อ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยขยันหน่อยนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็น ช่วงตอนนี้มันกำลังเปิดเทอมบางที่เปิดเทอมแล้วเปิดช้าเปิดเร็วอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นจังหวะที่เขายังรู้สึกว่ายังไม่อยากไปเรียนยังอยากเล่นเกมอยู่บ้านอย่างเงี้ยยังติดสนุกยังติดเที่ยวยังติด ความสุขที่แบบได้อยู่บ้านได้ ชิลๆได้ลันลาไม่ต้องไปอ่านหนังสืออะไรมากเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะบุตรบุตรบริวารเป็นเหมือนกันนะคะบริวารก็จะเป็นลักษณะนั้นเหมือนกันเหมือนแบบติดเที่ยวติดบางคนอาจจะไป เอ่อเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงแล้วมาทำงานสายอย่างเงี้ยค่ะติดเที่ยวติด ติดเรื่องของเอ่อ สังสรรค์เฮฮาอะไรเงี้ยนะคะติดเล่นเกมติดอะไรเงี้ยจะเป็นเรื่องของกิเลสเรื่องของเอ่อ ความอยากต่างๆนะคะ ให้ระวังระมัดระวังหน่อย แล้วก็ดูแลเอาใจใส่เขานิดนึงนะคะ งานก็อาจจะมีลักษณะอย่างที่บอกค่ะ คือแบบดื้อเงียบสั่งไปแล้วไม่ทำอย่างเงี้ย หรือบางทีก็ขี้เกียจยังไม่อยากทำตอนนี้ ยังเอ่อเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะแบบผัดผัดเขาเรียกผัดวันประกันพรุ่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนิดนึง คือถ้าเป็นงานที่มันมีลักษณะ deadline หรือว่าต้องส่งภายในกำหนดอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็จะต้องสอดส่องดูแลเขาหน่อยว่าเขาทำเสร็จแล้วยังมีปัญหาหรือเปล่าติดขัดอะไรไหมอย่างเงี้ยนะคะ หัวหน้างานในช่วงสองอาทิตย์นี้ถือว่าดีนะคะ หัวหน้างานมองว่าคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง ทำงานเก่ง ให้ทำอะไรเนี่ยก็สำเร็จหมดนะคะ โดยเฉพาะลูกค้าเขาก็มองคุณแบบนี้เหมือนกันนะว่าคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ทำงานแล้ววางใจได้ เป็นคนที่มอบหมายอะไรหรือสั่งอะไรกับคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะปฏิบัติตามหรือว่า ทำให้มันสำเร็จลุล่วงได้ตามที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะให้ความไว้วางใจคุณค่อนข้างมากนะในช่วงสองอาทิตย์นี้ ถ้าใครอยากจะ เปิดตลาด เปิดลูกค้าใหม่ หรือลองไปดีลกับลูกค้าที่เคยดีลแล้วมันมันยาก มันยุ่ง มันเอ่อ เขาเรียกอะไร ลูกค้าก็แบบเรื่องเยอะ ปัญหาแยะอะไรเงี้ยนะคะ ลองไปดีลใหม่ดูนะ เผื่อว่า มันสองอาทิตย์นี้มันจะมันจะคลี่คลาย มันจะดูง่ายกว่าปกตินะคะ ลองไปดู ลองไปเพิ่มตลาดหรือเปิดตลาดหรือเปิดฐานลูกค้าใหม่ดูนะคะ จะได้ประสบความสำเร็จเนาะ ส่วนต่อมาเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะคะ การเงินของคุณค่อนข้างจะ เอ่อสุขสบายนะ ช่วงสองอาทิตย์นี้มีกินมีใช้นะคะ ได้กินหรูอยู่แพงด้วย <coughs> แล้วก็อีกอย่างอย่างที่บอกค่ะ คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาที่จะทำให้คุณมีเงินมีทองมากขึ้นเนาะ อันเนี้ยผู้อ่านก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโอกาสอะไรนะ แต่ว่าเป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาทำให้คุณมีลู่ทางที่จะหาเงินหาทองเพิ่มขึ้นนะคะ แต่คุณต้องตัดสินใจไวนะ ช้าไม่ได้นะ ถ้าช้าจะอดนะคะ ต้องรีบตัดสินใจเนาะ เอ่อ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่บอกไปแล้วนะคะ ก็คือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษานะ อันนี้ถือว่าคุณจะมีเงินเยอะนะ จะมีเงินแบบใช้เต็มไม้เต็มมือค่ะ ไม่ไม่ขัดสนเนาะ การทำงาน แต่ว่าเงินของคุณนะ ชาวพฤษภคุณไม่ได้มาจากเรื่องของเสี่ยงเสี่ยงลบไอ้ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ มาจากเรื่องของการทำงานล้วนๆเลยนะคะ <coughs> ก็อย่า ถ้าอยากเล่นก็เล่นนิดหน่อย อย่าไปเล่นเยอะนะคะ เล่นนิดหน่อยพอ พอแบบ พอแค่ได้ลุ้นๆ ไม่ต้องแบบโอ้โหทุ่มสุดตัวอย่างนั้นนะคะ ก็ซื้อนิดหน่อยได้ เพราะว่าไพ่หน้าไพ่ไม่ขึ้นเลยนะคะสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนมีคู่ก่อน คนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้แฟนของคุณนะ หรือคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะตัดสินใจทำอะไรค่อนข้างปุบปับปุบปับทำอะไรเร็วนะคะ ตัดสินใจไว คล่องตัวนะคะ ทำอะไรแบบรวดเร็วทันใจฉุบฉับฉุบฉับอย่างเงี้ย เพราะนั้นเอ่อคุณก็ต้องทำอะไรเร็วตามเขาด้วยนะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนทำอะไรช้าเนี่ย มันก็อาจจะไม่ทันใจเขานะ เขาจะเป็นคนใจร้อนนะคะ ทำอะไรก็แบบสมมติจะชวนไปช้อปปิ้งเงี้ย คุณแต่งตัวนานก็ไม่ได้ เขาต้องแบบ เออ เสร็จหรือยังเร็วๆเข้าสิอะไรเงี้ย เขาจะเร่งนะคะ จะทำอะไรเร็ว ทุกอย่างจะต้องเร็วถึงจะทันใจเขานะคะ ก็คุณก็เตรียมพร้อมนะสำหรับตรงนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ก็ถือว่าดีเป็นคนตั้งอกตั้งใจทำงานอยู่นะคะ ส่วนชาวโสดนะ ชาวโสดเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเหมือนกับ มุ่งมั่นที่จะหาเงิน มุ่งมั่นที่จะทำงาน ยังยัง มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการได้หาเงินกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณน่ะ ยังไม่ได้สนใจในเรื่องของคู่สักเท่าไหร่นะคะ เป็นการสนใจของคุณเวลาของคุณเนี่ยจะมุ่งไปกับการหางานหาเงินมากกว่านะคะ ก็ยังโสดไปก่อนนะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวพฤษภเนาะ สองอาทิตย์นี้ ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย ก็อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับเท้านะคะ เกี่ยวกับการเดินเหิน การหกล้ม เอ่อ ลื่นไถลอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะคะ ก็ระมัดระวังในการเดินนะคะ มีสติอยู่ตลอดเวลา มันก็จะช่วยได้เนาะ ไม่มีเรื่องของปวดหัวตัวร้อนอะไรก็ไม่มีดีมากเลยนะคะ สำหรับชาวพฤษภถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะ เป็น A บวกเลยนะคะ ให้เป็น A บวกเลยสำหรับชาวพฤษภนะคะ เออ ถือว่าดีมากๆ ก็ประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกต้องที่จะต้องบอก เอ่อ งานของคุณนะ โดดเด่นมากนะคะ ถ้าเป็นงานที่เคลื่อนที่หรือว่ามีการต้องออกไปนอกสถานที่นะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ฝากไว้นิดนึงเนาะ งานที่ต้องทำแล้วออกไป นอกพื้นที่หรือออกไปนอกสถานที่หรือว่าต้องเคลื่อนไหวโดยการใช้รถยนต์ก็ดีนะคะ หรือเดินก็ได้เนาะ หรือจะขี่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ได้ คือต้องเป็นการเคลื่อนที่ออกไปอะค่ะ มันจะดีมากๆกับคุณนะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้จะเป็น คือถ้าทำอะไรเนี่ย แล้วคุณมีการเคลื่อนที่ออกไปนะคะ มันจะประสบความสำเร็จและได้เงินทองกลับมามากมายนะคะ เป็นก้อนใหญ่ แต่ถ้าเป็นงานลักษณะที่ว่า คุณไม่ออก สมมุติว่าอ่ะโอเค คุณขายของ แต่คุณนั่งขายของโดยการขายโทร เอ่อ ขายผ่านทางโทรศัพท์เนี่ย คุณอาจจะได้ยอด แต่ยอดสมมติว่าคุณได้ยอดมาสักสิบชิ้นอ่ะ แต่ถ้า คุณ เดินทางออกไปแล้วไปหาลูกค้าไปเจอเขานัดเจอกันจะร้านกาแฟก็ได้ หรือจะไปเจอกันที่ออฟฟิศเขาหรือที่บ้านเขาอะไรก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้มาเป็น ห้าสิบ ชิ้นอย่างเงี้ยเออความต่างมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอาทิตย์นี้ของชาวพฤษภนะคะ ถ้าคุณจะทำงานหรือทำอะไรนะ อยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเคลื่อนไหวนะคะ ฝากไว้ตรงนี้นะ จะได้เป็นแผนที่เป็น guideline ให้กับชาวพฤษภนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ ผู้อ่านจะทำให้เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ทำให้ออกมาแบบนี้ทุกๆสองอาทิตย์กับทุกราศีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากกดแชร์ให้เพื่อนราศีอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ทุกราศีอยู่แล้วนะคะ ขอให้ชาวพฤษภทุกท่านที่ฟังมาถึงท้ายคลิป มีความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ มีโชค มีลาภ พรั่งพรูไปด้วยลาภยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ คนรอบตัวมีแต่คนดีๆ มีคนนำสิ่งดีๆมาให้ตลอดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ